แรกเริ่มเดิมทีมวยไทยมีประวัติยืนยาวมาถึง500กว่าปีโดยชนกลุ่มหนึ่งที่อพยพมาจากมณฑลยูนานของประเทศจีนเพื่อมาสู่ประเทศไทยในระหว่างการโยกย้ายของพวกเขาชาวไทยอพยพกลุ่มนี้ได้ถูกโจมตีด้วยโจรและสัตว์ร้ายนอกจากนั้นยังมีโรคต่างๆที่พวกเขาต้องเผชิญเพื่อเพิ่มความสามารถในการป้องกันร่างกายและจิตใจการรับมือกับความทุกข์ยากและศัตรูต่างๆชาวไทยสยามกลุ่มนี้จึงได้คิดค้นวิธีการต่อสู้โดยใช้ทุกส่วนของร่างกายที่ใช้ได้เป็นอาวุธในการป้องกันตัวก่อนต่อมาในสมัยหลังๆจะมีการบัญญัติเป็นท่าทางแม่ไม้มวยไทยต่างๆและพัฒนามาเรื่อยๆจนกลายเป็นมวยไทยในปัจจุบันและเป็นกีฬาต่อสู้ที่ร้ายกาจไม่แพ้การต่อสู้ของประเทศใดในโลกนี้มวยไทยอันตรายขนาดไหนถึงขนาดชาวจีนขนานนามมวยไทยว่าจอมยุทธผู้ไม่แพ้500ปีมาดูการต่อสู้ของยอดมวยไทยที่ถูกท้าประลองโดยนักชกผู้ฝึกฝนการต่อสู้มาระดับหนึ่งว่าจะเป็นยังไงท้าวกาดำพากย์เป็นภาษาอีสาน เอาคู่แรกเนาะครับเนาะว้าวตีกันรถโซ่วันทอว้าวตีเข้าไปตีเข้าไป เอาหลังจากกรรมการแนะนำกติกาแล้วนะครับเนาะโอ้โหคลองศักดิ์ศักดิ์เกษมมาแล้วเอา ชกกับไมค์ครอปราโคลเอาชาวสหรัฐอเมริกามันต่อไปโอ้ย พวนพวนพวน โอ้ว่ามันมงคลบริแทมันย่อยผมตัวนี้ไหม แม่นหางเต้าหางขี่กระเดียนเลย คือเง่าแท้ฮ่าฮ่า เอากรรมการให้ชกยกแรกให้สัญญาณชกนะครับเนาะเอาการชกระหว่างคลองศักดิ์ศักดิ์เกษมหรือคลองศักดิ์ณธีระวงศ์นะครับ เอายอดมวยไทย ยอดมวยไทยเงินแสนนั่นแหละ ย่างเข้าหาย่างสามขุมเข้าหา สำหรับนักชกจากสหรัฐอเมริกาไมค์ครอปราโคโอ้โหเอา เป็นนักชก Kickboxing แหละเอาถือตีงอนต่อเท่านึงละนั่นเบิ้ง ดีดขาแทบๆนั่นแหละนักชก Kickboxing นั่น เอาเจอแล้วนั่นเห็นไหม ท่านโดนกระแงงดากถีบทนตัว เอาคลองศักดิ์ก้าวเข้าหานะครับเนาะโอ้ย ยอดมวยไทยเงินแสนระดับแนวหน้า นั่นเห็นบอกเฮ็ดขาแทบๆมันเฮ็ดหยังสันนิดเดี๋ยวนี้ เอานักชก Kickboxing เนี่ย ถือเตะขาหนึ่งครั้ง นั่น เตะกับว่าเป็นตะมีน้ำหนักอ้าวถือเตะขาคนขี่ทั้งแบบรถมันไปเมื่อสุนเสาอากาศอ้าวเตะเข้าดูช่วงหนึ่งครั้งเอาว่าจังไรอ้าวถีบดัก
Oui, les Américains sont très très jeunes
เอาคลองศักดิ์ก็ยังเป็นฝ่ายก้าวเข้าหานะครับเนาะเอาย่างสามขุมแหละมวยไทยเอาเตะเข้าดุช่วงหนึ่งครั้ง
Pays, car il a effectivement effectué
เอาเต้นคอกยอกแคกแยกเข้าไปเอานั่นขาดีดแทบแทบแหละ
champion du monde de kickboxing et
คลองศักดิ์ศักดิ์เกษมเอาถีบขนาดท้องหนึ่งครั้งดังเป๊ะเลยว่างั้น เอาว่ายังไงว่ายังไงเอา Kickboxing หนุ่ม ท้าประลองมวยระดับปรมาจารย์นั่นแหละ ว่าเรื่องปรมาจารย์อะไรคือทอดกังฟู
Krongsak qui s'évertue ce soir à diversifier ses techniques, il fait des coups de pied retournés.
เอา ขยับ เข้าหา ยังอายุไม่มากเท่าไหร่นะครับเนาะคล่องศักดิ์
Ce soir, quant à
เตะเข้าดุกซ่วงแล้วเอาลงไปแล้วเป๊ะหลุดโอ้โห ถึงสายละนาท่องแต่พี่น้องโอ้ย
Ça va arriver.
พวดแล้วดังไปฮอดกรุงเทพมหานครผู้ใดเอางการ
Désorienté car le Thaïlandais a
ว่าจังไดจับแพ้ทันตัว
un patrimoine technique
นนบิดเราเอาเราเอาปานนั้น
très important.
นั่น
Il fait frapper aussi fort en l'air qu'en haut.
เอา ชูมือให้คลองศักดิ์เกษมนะครับเนาะชนะ
Et Krongsak, qui boxe d'habitude à 70 kilos, qui est champion du monde dans cette catégorie, les moins de 70 kilos, ne met pas son titre en jeu.
นอกไปอย่าง ง่ายดายนั่น แหละ ในยกแรก เอา จะธรรมดาหรือ
Et d'ailleurs, il ne risquait certainement pas de le perdre, car son adversaire pèse 2 kilos de plus que lui.
เอามี ภาพซาบ่โดนจัง ใดมั้งหันโอ้ยเขาหน้า ท้องเต็มๆแล้วเอาเบิ่งภาพช้าเอาเตะกระดูกสวง
Un adversaire qui a été surpris.
เบาๆก่อนเอาโดนมัดก่อนโอ้โห
On va et
ถึกบักแอลแล้วครับเตะเข้าบักแอลแล้วดังเสียเลยว่าหันโอ้
dès la première reprise, Krongsak a triomphé très très facilement.
ยใครเพียงดุกสวงบ่หักมันเถอะ
Oui, vous le disiez, Jean-Paul, les Américains sont jeunes dans ce sport.
Oui, c'était un enchaînement.
เอา บ่ท่านลุกอยู่ติ
On va revoir ces images au
เอาขึ้นมาแล้ว
ralenti, voilà.
โอ้แต่เหลือตนซาดนะลูกหลานผู้ใด
Oui, c'est un enchaînement
อยู่ซื่อๆกับว่าอยู่ไม่เขาเตะทั้งหันวันนี้ไหม
pied-poing, un double kick gauche et immédiatement ensuite suivi avec un direct du gauche.
อันนี้ก็เป็นคู่แรกนะครับเนาะเอานักชกต่างชาติท้าชกกับยอดมวยไทย
De l'Américain.
มีแต่ระดับยอดมวยไทยทั้งนั้นวันเถอะ
Jeune pour affronter effectivement le spécialiste de la
ไม่ใช่เรื่องง่ายๆอันต่อไป เอาคู่แรกก็จบไปเนาะครับเอา
Avec une
ต่อมาเป็นคู่ที่สองโอ้โห นี่ก็คือโคตรมวยไทยอีกคนนะครับ นักชกจากอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีนะครับเนาะเอาจอมปราบยอดมวยต่างชาตินี่แหละ มวยต่างชาติมากเก่งๆกับหวย เตะทบๆนะสิธรรมดาที่ศักดิ์มงคลในวัย38นะ เป็นครูมวยที่สหรัฐอเมริกาอันนี้โดนมือดีท้าชก โดยนักชก MMA มวยไทยนะครับวนวะตีเข้าบ้างนี่แหละเอา ยกแรกว่าจังไดศักดิ์มงคล เอาโดนท้าชกซะแล้ว เอาเป็นครูสอนมวยไทยเอาเสียงกรีดกราดกรีดกราดอยู่นั่นก็คือลูกศิษย์ของศักดิ์มงคลนี่ครับตามมาเชียร์ถึงฮานวันต่อ ใส่กางเกงตัวใหญ่แท้ซื้อมาแตะทั้งได้ละกางเกง เอาเตะใส่โอ้โหคนขี้ทั้งแบบรถพี่น้อง เสียศักดิ์ศรีมวยไทยเงินแสน เอาคู่ชกว่าเป็นโทษมัดเฮือนนะรถไป จะธรรมดาที่ไหนนั่นแหละ เอาหลายคนก็ว่าภาคแต่คำเก่า ภาคแต่คำว่าไม่ธรรมดาเอา สิหาคำใดมาแทนเนาะคำว่าไม่ธรรมดาพวนละทีบนานะสิธรรมดาติฮ่าศักดิ์มงคล เอาคอกยักแค่แงเข้ามาว่าจังไดนั่นเป็นมวยบ่ล่ะนะเอาท้าชกโอ้โหนี่แหละเห็นบ่ ทำได้เฉพาะยอดมวยไทยเท่านั้น เขาเตะสูงกับเตะกวดพื้นแล้วพี่น้องไว้ก้นขี้ถังนะ เอาว่าจังไดเอาเตะขึ้นเอาถึกเตะกระโน้นดักจะนึงศักดิ์มงคล หวนโอ้ยบังคุ้มลูกมวยยาง30ขุมขับหา เอาสำหรับนักชกต่างชาตินะครับเนาะอ้าวจาเมตมาตินเอาลืมบอกซื้อนักชกสหรัฐอเมริกาเอาถึกเตะของนาทองเจ้านึง เอาจาเมตว่างไหนจาเมต เอาเรื่องเบื้อมัดมาเอาถูกเตะขาหนึ่งครั้งเอาเตะไส้กระดูกสวง ทุกคู่นะเตะกระดูกสวงกันทุกคู่นะนักมวย ว่าจังไดจาเม็ดโดนเตะเข้าหัวไหล่นะ เอาสองคนแทงเข้าหนึ่งครั้งโอ้ยดังจึกเลยพี่น้อง เอาเดินเข้าหาเดินเข้าหาเตี่ยเอา ดูลีลาการเตะนี่สวยงามนะครับเนาะศักดิ์มงคลเนี่ย เป็นนักมวยไทยที่เตะได้เป็นธรรมชาติที่สุดบันเถาะโอ้โหเห็นว่าล่ะ บอกว่าท่านขาดคำ คิดแต่ว่ากางเกงนี่แล้วไปซื้อตลาดนัดทั้งใดมา <laughs> สามตัวลอย เอาแข้งเขาโอ้โหงอลงโพงแล้วพี่น้อง เอาควรนะเอาถีบนาเอา นี่แหละเห็นศักดิ์มงคลอายุมากโอ้โหสีธรรมราติอายุมากเนี่ยเป็นครูมวยหรือครับเนี่ยอยู่ในวัยเกษียณนั่นแหละเอาอยู่ในวัยเกษียณ แต่ว่าฝีไม้ลายมือนี่ไม่มีตก เอาปัจจุบันก็ไปสอน ให้กับค่ายคาราเต้ที่ครับนี่ ไปสอนวิธีการเตะให้กับคาราเต้ที่พัทยาเอาเตะขาหนึ่งครั้งโอ้ดังเพี้ยเลยเอาจ้วงมัดจ้วงมัดเตะขานั่นแหละ ที่ธรรมดาติเอาเมดยกนะครับเนาะ เอาหมดยกพักยกละติเอาคืนยกที่สองบัดนี่ เอากรรมการว้ายชกกันทำไมอ่ะวะนะ กรรมการบ่ค่อยมีบทบาท เอาจาเม็ดเก้าของหาคือเก้านั่นละเอาสลับขาเตะซ้ายศักดิ์มงคลผวนโอ้ยเอาศักดิ์มงคลก็สลอเป็นยุติเอาเตะเข้าหน้าเอิกนั่นแหละเอาถีบหน้า การเตะดูเป็นธรรมชาตินะการเตะการถีบนะครับเนาะ คล้ายๆสามารถพยัคฆ์อรุณ ไม่ตีเข้าได้เทียนึงตีว่างันจาเม็ด เอา ว่ามันขึ้นมาให้เขาเตะซื้อไหม เอาเตะซ้ายเข้าหัวไหล่โอ้ยกระเด็นตามแข้งพี่น้อง นี่ขนาด38นะครับเนาะเอา38นี่ก็ชกกับมวยไทยไม่ไหวแล้ว ชกกับมวยไทยบ่ไหวแล้วนะไว้หาเตะฝรั่งเอาเงินแหละ เนาะยังเป็นมวยพ่อกำกาสำเนียไว้สบาย ว่ายังไงเอาของเชี่ยเอาเตะเขาดูช่วงหนึ่งครั้งเอา ย่างเข้าไปเขาเตะซื่อๆติเหรอ เอา ถีบเข้าค้างดังซี่หาเทียอะไรที่ไหน เอาขยับเข้าหา ไม่มีอะไรเอาโดนเตะอีกเทียนึงแล้วเอา ยังบัวท่านเห็นยังเป็นชิ้นเป็นอันสำหรับจาเมสนะครับเนาะจาเมสมาติน เอา ว่าจังไดมาตินเอา มาตินถึงมาหาตีนบุย <laughs> เดินเข้ารับแข้งนั่นแหละ เบิ่งถือถีบนาจนดังแดงหมดแล้วไหม เอา ยังไม่ทำอะไร <laughs> ยังบ่ได้ทำอีหยังเอาเตะขาแหละดังเสียเลยพี่น้องเอาทีบมันแหละ ธรรมดาสิสักมงคลโอ้ยสบาย ได้เตะคนน้ำได้เงินน้ำเลยผู้ใดบ่มัก เอาเตะอีกครั้งหนึ่งเอาแขนส่งสิรถอะไรน่ะเอาเตะขาโอ้โห ยกล้อแล้วพี่น้องโอ้ย จะธรรมดาเลยลูกนี่ว้าย ยกล้อปันวิบากกันแล้ว เอาว่ายังไง การชกยังอยู่ในรูปแบบเดิมนะเอาเตะแขน เอาเตะขาน่ะบ่เตะแขนกับเตะขายุ่นแหละ เอาโดนๆกับเตะดูกซ่วงกันแล้วสิธรรมดาเลย สักมงคลทีบมันนะ <laughs> เอาว่าคือตีง่ายแต่ตีจังสิไหมเอาถีบหน้าโอ้โห ให้ตีน้ำในเปียงแหละจันตีได้เงินไหลปะนะ เดินเข้ามาให้เตะอันละเนี่ยฟงดงดงละเตะแต่ละครั้ง เอาเตะขาอีกแล้วเอา <laughs> เอาเห็นมวยไทยผู้มีชื่อเสียงนะครับนะมวยไทยระดับครูน่ะ อายุหลายแล้วก็หวังแหละหวังลูกฟุกจะชนะนะ ถ้าชนะสักมงคลได้นะก็ว้ายชื่อเสียง เงินทองไหลมาเทมา แต่ว่ายางไม่เตะซื่อเนี่ยเอาแขนหักแล้วที่นี่เอาว่าอย่างไรแขนลดแล้วแขนลดแล้วเอาสักมงคลว่าอย่างไรสักมงคลเตะแขนเอากรรมการ เอาหมดยกเตะอ๋อ หมดยกที่สองเอาต่อไปยกที่สามนะ เอาจ้วงแล้วจ้วงแล้ว เอา <laughs> ใจให้แล้วเอา ขึ้นมาย่างให้เตะสองยกเอายกสามมาจังเลยโอ้ยแขนหักแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยอีพอไอ้ไปเอากรรมการไหมเอากรรมการขึ้นมาเบิ้งเอาเตะแขนนั่นแหละเตะแขนเอากรรมการบ่แยกนับเอาเตะแขนโอ้ยเอาเตะแขนเอายกบ่ขึ้นแล้วเอาสักมงคลบอกกรรมการห้อยนับทำไมเท่าห้าพะนะ เอากรรมการก็นับ ฮะ เอา กรรมการไม่ดูอาการนักมวย ฮะ โอ้ยเอาว้ายเขามุมทำไมอ่ะคุณว่าเอา ความรู้สึกซาแต่กรรมการ นับ ฮะ นับเพื่อบ่นับเอายืนคืดก่อนสิ คืดก่อนว้ายสิให้นับบ่ว้ายบ่นับเอายุติการชกนะครับเนาะ <laughs> เอาขึ้นไปให้เตะซื่อๆสามยกกันแหละแขนหลดแหละพี่น้องแขนหลดให้แขนหัก ว่างหันใน มีตัวหนังสือขึ้นมาว่า broken arm แขนหัก โอ้โหจะธรรมดาลือพี่น้อง ขึ้นมาให้เตะเฉยๆไหม เอายังว่ามวยสูบ่อะไรเนาะครับเนาะ เอาต่อไปเป็นคู่ที่3โอ้โห มาอีกแล้วคลองศักดิ์ศักดิ์เกษมเอา ที่นี่โดนมือดีจากฝรั่งเศสเนาะครับเนาะเอานักชกจากฝรั่งเศส
Longtemps numéro 1
หนุ่มน้อยวัย 18 ปีแอนเดรว่าเอาเป็นนักเรียนมวยไทยเนาะครับโอ้โหเอา
Il a décidé de se
โดนเตะขาล้มลงไปแหละเอาใส่หอดสนับแข้งบัดนี้ว่าเอาเตะซ้ายเบาๆเอาย่านขาหักบ่เอาเตะข้อดูกซ่วงเอาคล่องซัก
De Le numéro
ก้าวเข้าหาน่ะ
dans cette
ใส่สนับแข้งกับเตะขาต่อยเลยล่ะ เอาก้าวเข้าหาตามสไตล์ เอาเตะใส่ข้อดูกซ่วงน่ะ เอาย่านปานมาตีให้ยังเหรอ ใส่สนับขาขึ้นมาละเอาดีดแข้ง เตะยังไม่เป็นเอา เขาเรียกดีดเอานะถูกเตะขาต้อย2 ครั้งเอาครองศักดิ์เกษมว่ายังไงจับขาเอาเตะขาต้อยน่ะเอาเตะขาพับเอา ฝรั่งกะกันเป็น
A sans doute oublié.
อยากชกกับยอดมวยเงินแสนสักครั้งหนึ่งเป็นยังไงผลลัพธ์เป็นจังได กรรมการคือซ่อมคักซ่อมแน่แท้ โอ้โห ขอไอ้แม่ ดังกักตัวลงหันไหม เพี่ไหมดังมาหอดลพบุรีถูกไหมใช่บาดาลไหม เอาบ่ต้องนับบ่ต้องนับปานนั้นเฮ้ นับอยู่บ่เอาลูกได้อยู่ว้ายบ่ให้ต้อยต่อปะนะเอากรรมการ ยุติการชกเพียงยกแรกแล้วครับเนาะเอา ลอยเอาเทียเดียวนะปักเลยแหละเอานี่คือลูกชายคล่องซักนะครับเนาะ เป็นจังหัวที่เดาเอาน่ะ เอาต่อไปสำหรับคู่ที่4คู่สุดท้ายโอ้โห โอ้โหมาแล้วอีพออีแม่เอามาเต้นเป็นตาสั่งแต่ที่นี่เอา จะเป็นบ้านเฮากับลงบันไดบ่ฮอดขั้นสุดท้ายครับ เอานักชกที่มีชื่อเสียงพอประมาณเนาะครับเนาะ อาอิซาอิดนักชกชาวโมร็อกโกในสีเขียวกางเกงเขียวเนี่ยเอาก็ถือว่าเป็นยอดมวยไทยคนหนึ่งเนาะครับเนาะเอาว่ายังไงกรรมการ ว้ายการชกครั้งนี้ให้อยู่ในกติกาสากลอย่าทำในสิ่งที่บ่ดีบ่งามให้เคารพกติกาเคารพชาติบ้านเมืองชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และก็ชกกันด้วยความประนีประนอม ว้ายและที่สำคัญห้ามทุบไข่ห้ามกัน เอาหลังจากกรรมการได้แนะนำกติกาเนาะครับเนาะโอ้โหกรรมการคือ40แรงเทียนแต่อ้าวชกยกแรกว่ายังไงโอ้โหเพียบ เอา กรรมการนับ5 6 7 8 9เอาบอกอันนี้คือเต้นเป็นตะสั่งแท้เอา เดี๋ยวซุ่มสลอมานำกันเอา ผลการชกคู่นี้ก็ปรากฏว่าเอา นักชกไฟได้ละไฟเขียวที่ชนะน็อกไปในเวลา3 วินาทีเนาะครับเนาะ ท่านปรมาจารย์หุ่นตวนเกียรติเป็นปรมาจารย์กังฟูชาวเวียดนามเกิดเมื่อปี 2511 ที่นครโฮจิมินห์ท่านมีเชื้อสายของกษัตริย์โบราณเป็นเจ้าของสำนักกังฟูนำหุ่นเดา ท่านนับถือศาสนาพุทธและเป็นผู้ก่อตั้งนิกายนำหุ่นเดา ท่านปรมาจารย์สำเร็จวิชากังฟูจากเทือกเขาเทียนซานหลังจากที่ท่านได้เดินทางไปเก็บเห็ดระโงกหินเผอิญได้พบกับเทพเจ้าแห่งเทือกเขาเทียนซานจึงได้สอนวิชากังฟูให้ท่าน ท่านสำเร็จวิชาฝ่ามือเหล็กหำเหล็กและวิชาหน้าด้านเหล็ก เมื่อตอนอายุ 23 ปีท่านปรมาจารย์หุ่นตวนเกียรติได้อ้างว่าร่างกายของท่านสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้ ท่านเคยช็อตคนที่มาหาเรื่องท่านหลายคนแต่เมื่อมีคนต้องการพิสูจน์ท่านปรมาจารย์ก็ไม่ยอมโดยอ้างว่ามันเป็นสมบัติส่วนตัวของท่าน ต้นตระกูลของท่านปรมาจารย์กังฟูเวียดนามท่านนี้สืบเชื้อสายมาจากราชวงศ์เส้าหลินของท่านปรมาจารย์เทียนผู้ล่วงลับสำนักกังฟูนำหุ่นเดาเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน 2544 โดยท่านเปิดสอนวิชากังฟูให้กับผู้ที่สนใจทั่วไปและเดินทางไปสอนตามโรงเรียนต่างๆท่านปรมาจารย์หุ่นตูนเกียรติถูกโจมตีจากศิลปะการต่อสู้จากทั่วโลกเนื่องจากเห็นว่าการกระทำของท่านเป็นการหลอกลวงและไม่มีการพิสูจน์แม้แต่สำนักกังฟูด้วยกันเองก็กล่าวว่าท่านปรมาจารย์ไม่สมควรใช้คำว่ากังฟู สมาคมกังฟูทั้งประเทศจีนและประเทศเวียดนามต่างก็ต้องการสอบสวนท่านปรมาจารย์หุ่นตวนเกียรติว่าเข้าข่ายหลอกลวงหรือไม่แม้แต่ชูเสี่ยวตงนัก MMA ชาวจีนยังได้กล่าวถึงท่านปรมาจารย์ว่าเป็นคางคกเฒ่าผู้อยู่แต่ในรูหลอกลวงประชาชนผู้หลงผิดไปวันๆแต่ท่านปรมาจารย์ก็มีแบล็กใหญ่ผู้อยู่เบื้องหลังให้การคุ้มครองคือผู้มีอำนาจในด้านกีฬาโอลิมปิกสากลของเวียดนามบางคน ต่อมามีปรมาจารย์หยงชุนชาวชิลีที่มีสำนักอยู่ที่แคนาดาผู้มีนามว่าท่านปรมาจารย์ฟอเรสหรืออันฟองซัวฟอเรสได้เดินทางมาที่ประเทศเวียดนามเพื่อมาท้าประลองวิทยายุทธกับท่านปรมาจารย์หุ่นตวนเกียรติแต่ท่านปรมาจารย์ชาวเวียดนามไม่ยอมรับคำท้าโดยอ้างว่าต้องให้รัฐบาลแคนาดากับรัฐบาลเวียดนามทำข้อตกลงกันก่อนถึงจะยอมรับคำท้า โดยก่อนหน้านั้นท่านปรมาจารย์ฟอเรสก็ได้ประลองกับอาจารย์คาราเต้แห่งเวียดนามและเขาก็เป็นฝ่ายชนะท่านปรมาจารย์หุ่นตวนเกียรติเลยไม่กล้าสู้ ท่านปรมาจารย์หุ่นตวนเกียรติไม่เคยประลองวิทยายุทธกับเจ้าสำนักไหนหรือวิชาการต่อสู้แบบใดแม้แต่ครั้งเดียว โดยจะปฏิเสธมาตลอดแต่พอลับหลังท่านก็คุยว่าไม่อยากเห็นคนพวกนั้นตายเพราะพลังไฟฟ้าช็อตของท่าน ในปัจจุบันท่านปรมาจารย์หุ่นตวนเกียรติแห่งสำนักนำหุ่นเดา ก็ยังทำมาหารับประทานกับการสอนวิชากังฟูโดยจะจ้างหน้าม้ามากมายหลายคนเล่นละครตบตาคนที่หลงเชื่อและก็มีจำนวนมากเสียด้วย ไม่ว่าจะเป็นชาวเวียดนามเองและชาวต่างประเทศ โดยท่านได้ถ่ายทำคลิปวิดีโอโปรโมทการต่อสู้และสำนักกังฟูของท่าน คลิปวิดีโอของท่านปรมาจารย์ที่เผยแพร่โฆษณาทาง YouTube มีคนให้ความสนใจรับชมเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะชาวยุโรปได้นำคลิปของท่านปรมาจารย์ไปล้อเลียนอย่างขบขัน รวมทั้งชาวเวียดนามที่ได้ถ่ายทำคลิปล้อเลียนท่านปรมาจารย์นำหุ่นเดา และรวมถึงคนไทยบางคน
คือว่าหำเซาแข็งแล้วเฮ็ดจั่งไรล่ะพ่อเอา
โอ้ยมาบ่ผิดหมองหำเศร้าแข็งอ่ะมาหาคอยโอ้ยรับรองแข็งแน่นอนวันต่อไปโตมาจับมือคอยไว้แน่นๆให้แน่นที่สุดเท่าที่จะแน่นได้เห็นบ่ข้างกระไตข้างกระไต เอาจับอีกครั้งให้แน่นที่สุดเลยบันเถาะ ผู้หัวล้าน เข้าใจยัง วิชานี่เรียกว่าวิชาหลอกตีข้างกระไตแล้วแต่แม่มันไผสิเสียต่อไปวิชาหลอกให้หมาจับขยับไปต้อยเสาเห็นบ่ จับไว้แน่นๆพอเอาต่อไปสิโชว์พลังของหำให้รับชม รับรองหำคอยสิให้ได้มุเจ้า อัศจรรย์ใจ นั่นเห็นบ่ ใส่พลังหำหมื่น พลังหำหมื่นหรือพลังหำลื่น เข้าใจยัง จับไว้แน่นๆเพราะยายเสียแดงจับแน่นๆนะทุกคนเลย จับแน่นๆเห็นบ่ พลังการลื่นของหำ จับแน่นๆเห็นบ่วิชาพลังการมืนของหำจับแน่นๆ กกหู เอาลองอีกครั้งหนึ่งกกหูเข้าใจยัง เอามา จับแน่นๆจับแน่นๆ แก้หู บักนี่เล่นสมบทบาทไหมโอ้ มาอีกคน จับเอาสองคนไปเลยเอา ปุ๊บแต้หูหัวล้านเห็นบ่ ตบครั้งเดียวทั้งแต้หูทั้งหัวล้านเอาเวียงครั้งเดียวล้มสอง เอาจับมันเห็นบ่ นี่คือพลังตัวหมาให้มาเป็นนามา เอา แล้วก็หมาก็มาเลี้ยนดิ เอานั่นน่ะเห็นบ่ บักใดหัวล้อกูสิหักเงินเดือนมึงเอา
ข่อยบ่เคยหัวโลด
อีหลีบ่แม่น
ข่อยบ่เคยหัวโลด
เอาลองเบิ่งจับแขนเวียงล้มลงไป เข้าใจยังเอาว่าจังไดเพิ่นนี่ สิเฮ็ดหยังดีเอา นั่นเห็นบ่ เอาจับเลย บ่ล้มเอาเรียกพลังจากหำก็สั่น ล้มทวน เรียกพลังจากหำ เฮ็ดหยังบักนี่ โอ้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 สมมติบาทดีเนาะเอาบักนี่เฮ็ดหยังนี่กองยองแกงแกงคือยังแมงละง่ำแต่เอามาสองคน จอยแจงแหงอยู่เอาสามเลย สามเลย ดันแขนมันไว้ ดันแขนไว้ เบิ่งพลังของกูสิเฮ็ดให้สูเบิ่ง ลมทวนแค่นิดเดียวใส่พลังนิดเดียว เอาลองมาดู เข้ามา ลมทวน นี่คือพลังจ้างหมามาลม ลม เห็นบ่มีเงินเห็นยังก็สบายกูเอาจับ ลม บักหัวล้านนี่แสดงสมบูรณ์บาทดีเนาะเอาจับ ตบกกหูทันทีเข้าใจบ่เอาจับแขนไว้หมาทางไหนมาเฮาเอาจับแขนตบกกหู โอ้บ่แม่นธรรมดาที่คนนี่เอารับ เอาเดี๋ยวรวบรวมพลังจากหำก่อนตบลม สมบทบาทเอาต่อไป เข้ามาลม ลม ลมสามคนสองคน ดีดีที่สุดเลยหน้ามาของฉัน ว่าจังไหนหมอนี่มาลม สมบทบาทที่สุดเลย เอาลม นี่ละคือหน้าม้าอันดับหนึ่งของฉัน
สำหรับวิชานี้เขาเรียกว่าวิชาดัชนีหำนะ ต้องยืนแกว่งหำหน่อยหนึ่งแล้วก็เรียกพลังจากหำมาที่ท่อนแขนทั้งสองเอาลองดูพวกเห็นไหม เนี่ยพวกเห็นไหมเนี่ยแล้วก็ไล่พลังมาที่ข้อศอก เป็นพลังของหำล้วนๆเลย เอาเข้ามาอีกคนสิ เอาอันดับแรกก็ต้องแกว่งหำนะห้ามใส่กางเกงในนะวิชานี้เดี๋ยวหำมันจะติดกางเกงในแกว่งไม่สะดวก ดัชนีหำจากไม่ขึ้นที่ฝ่ามือเอาลองเข้ามาดิ หลังจากนั้นอ้าว เห็นไหม นี่เป็นพลังของหำล้วนๆ อ้าวรับใช่ไหมอ้าวสมมติผมตีไปอย่างนี้คุณรับเนาะ อ้าว มันเห็นไหมเห็นไหม พอผมตีไปแล้วผมก็จะชักมือมาตีทางฝั่งขวาของหน้าคุณนั่น แล้วก็ไล่พลังหำมาที่ข้อศอก เอาวิชานี้คือวิชาซักว่าวเหล็ก สมมติว่าแขนผมเป็นกระดอนะผมกำลังซักว่าวเอาแล้วคุณมาเจอคุณก็จะห้าม ให้ห้ามสองคนไปเลยเอาจับดูเอาจับกระดอผมพวกเห็นไหม เห็นไหม โดนแล้วคุณโดนแล้ว ไม่มีใครห้ามผมซักว่าวได้ วิชานี้ผมไปฝึกอยู่ในห้องน้ำ เอาวิชานี้เรียกว่าวิชาหมากินความคิดเห็นไหม เนี่ยผมจะตีคุณคุณรับใช่ไหม ตีไปคุณรับใช่ไหม แล้วทีนี้วิชาหมากินความคิดก็คือ ตีไปชักมือมา บิดหู เห็นไหม ชักมือมาด้านฝั่งขวาของใบหน้าคุณแล้วก็บิดที่หู อ้าวเข้ามาอีกคนเด้ ปุ๊บเห็นไหมอันนี้บีบคอเลยไม่ต้องบีบหูแล้วเห็นไหมวิชาหมากินความคิด สำหรับวิชาต่อไปวิชาจ้างห้าเล่นสิบ จ้างห้าเล่นสิบผมจะตีมันตรงไหนก็ได้เพราะว่าผมจ้างมันมาแล้วนะ จ้างห้าเล่นสิบพวกเนี่ยตีตรงนี้ก็ได้ตีตรงนี้ก็ได้นะเอาดูสิ เนี่ย ผมไม่ตีแต่ผมจกคอหอยมัน สำหรับวิชานี้ก็คือวิชาเขย่าหำขย่ำโลกา วิชานี้เคล็ดลับต้องให้อิสระแก่หำ ไม่ต้องใส่กางเกงใน เขย่าไปเขย่าไปพลังก็จะเกิดขึ้นที่หำของเราเข้าใจไหม ต่อมาก็เป็นพลังตดผาบปราบมารเอาพลังนี้ต้องเรียกลมปราณจากลำไส้ใหญ่ เขย่าแรงๆเขย่าบ่อยๆ ให้ลมปราณที่อยู่ลำไส้ใหญ่ปั่นป่วนแล้วก็ไล่ลงไปใกล้ๆตูดของเรา หลังจากนั้นก็เขย่าอีกรอบหนึ่ง เขย่าแรงๆ เขย่าแรงๆเคล็ดลับสำคัญสำหรับวิชานี้ก็คือห้ามใส่กางเกงใน เดี๋ยวมันจะไปบังตดของเราที่จะออกจากตูด เขย่าไป เขย่าให้ลำไส้ปั่นป่วน เขย่าอีกรอบ อีกรอบ แล้วก็รวบรวมพลังไว้ใกล้ๆตูดเตรียมใช้งาน เอาเข้ามาลองดู อ้าวลองดูใช้ได้หรือยังวิชาตดผาบปราบมาร อ้าวเห็นไหม นานเห็นไหมยังไม่ทำอะไรเลยนี่ก็ยังไม่ทำอะไร นะ อ้าวต่อไปเป็นวิชาหมากินความคิดนะนี่วิชาหมากินความคิด ต่อด้วยวิชาไหลกระแทกหลอกแดกเงิน นะ ต่อด้วยวิชาล้มง่ายหลอกควายมาเรียน นั่นเห็นไหมวิชาล้มง่ายหลอกควายมาเรียนเนี่ยเห็นไหมดูเป็นตัวอย่างนะ อ้าวสำหรับวิชาต่อไปเป็นวิชาหลังมือมรณะหลอกหมามาเรียนเห็นไหม นะถ้าอาจารย์กระแทกแล้วตายแล้วนะมาใหม่สิมาเห็นไหม นี่คือวิชาหลังมือมรณะหลอกหมามาเรียนนะ เอาต่อไป ต่อไปเป็นวิชาหลอกทุบหน้าหลอกหมามาเรียนเห็นไหมโดนทุบหน้าเป็นหนึ่งครั้ง เปี้ยนะเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมวิชาหลอกทุบหน้าหลอกหมามาเรียนอ้าวจบแล้ว
ก็ต้องขอจบด้วยเวลาเพียงเท่านี้ขอกราบขอบพระคุณทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับจากท้าวกาดำ